วัสดีค่ะ ก็สำหรับแปลงที่ดินนะคะที่เราจะพาเข้าไปชมในวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็หลังตลาดนะคะอำเภอบางระกำอยู่เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ตามโฉนด สิบแปด ไร่ สาม งานกับ ห้าสิบสี่ ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดนสสี่คุดแดงนะคะ เลขที่ สองแปดหนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ซึ่งจากจุดที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนแล้วก็ห่างจากไฟฟ้านะคะ เพื่อนบ้านอยู่ประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทางนี้จะไม่สามารถขับรถเข้าไปถึงด้านในได้ เพราะว่าทางมันค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยติดทางสาธารณประโยชน์ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ เราก็จะพาเข้าไปในส่วนของที่ติดทางสาธารณะอีกทีนึง แต่ว่าเข้าไปด้านในนะคะ เนื้อที่ก็จะเป็นที่นานะคะ เกือบทั้งหมดเลย ก็เป็นบ่อเก็บน้ำนะคะ ก็ประมาณสักสามไร่ ซึ่งสามารถทำการเกษตรได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ การที่เดินเข้ามานะคะ ก็ลักษณะทางข้างในก็จะเป็นลักษณะทางรถมอเตอร์ไซค์ แต่ก็ถนนก็หน้ากว้างอยู่พอสมควร ริมด้านซ้ายมีสระน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเล็กๆนะคะ ที่ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นเลย สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ สิบแปด ไร่ สาม งานกับ ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ เอกสารเป็นโฉนด นสสี่คุดแดงนะคะ เลขที่ สองแปด หนึ่งสามหนึ่ง ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็ประกอบไปด้วยพื้นที่นานะคะ ที่จะเห็นอยู่แล้วก็มีถนนนะคะ เข้ามาอยู่ในแปลง และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นสระน้ำนะคะ ประมาณ สาม ไร่ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะ ก็คือสระน้ำลูกนี้เลยนะคะ เนี่ยซึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดจะทำนาหรือทำการเกษตรอะค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีน้ำใช้นะคะ เพราะว่ามีสระเก็บน้ำด้วย ลูกใหญ่ๆเลย รถก็สามารถเข้าถึงหน้าแปลงได้นะคะ จากที่เราเดินเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะมีจุดที่ไม่ ไม่สามารถเอารถเข้าได้เนี่ย จากจุดที่เราจอดรถนะคะ ก็ระยะทางก็เข้ามาถึงแปลงก็ ห้าร้อย เมตร แต่ที่สังเกตได้นะคะว่าเส้นทางของการใช้ในการเดินเข้าที่ดินแปลงนี้ก็คือเส้นนี้นะคะ ซึ่งสามารถขับรถเข้าถึงหน้าแปลงได้เลย ก็เนี่ยนะคะสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ เอกสารโฉนดนสสี่คุดแดงด้วยนะคะ เนื้อที่ก็ สิบแปด ไร่กว่าๆ เกือบเกือบ สิบเก้า ไร่เลย พื้นที่บริเวณโดยรวมก็เป็นพื้นที่นา จริงๆแล้วสามารถปรับเกรดให้เป็นพื้นเดียวกันได้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้การทำกินเหมือนไม่ค่อยได้ตั้งใจสักเท่าไหร่นะคะ จากที่เห็นอยู่สภาพก็เลยไม่เรียบร้อยเท่ากับแปลงอื่นๆที่เห็นอยู่ แล้วพื้นที่ก็ออกจะเป็นพื้นที่เนินสูงกว่าบริเวณข้างๆด้วยนะคะ